โอเคสวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะ อันนี้ก็จะมารีวิว mod เพนปะทะกัมบี้กันนะ ก็วิธีการลงนายเหรอ ง่ายมากเลย นะ เดี๋ยวเดี๋ยวเพียงให้เราเข้าไปที่เว็บเออ อะไรอะ เดี๋ยว w w w s k y E เอ้ย S K Y D A Y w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  sky d หนัก A O N แล้วก็ กดดับเบิลคลิกเข้าไป อย่างนี้ โอเคพอเราเข้ามา มันก็ตอนนี้ การเดติดตั้ง มันก็จะขึ้นมาเป็นเวอร์ชันต่างๆให้ อันนี้ หนึ่งจุดห้าจุดสอง กดไปนะครับท่านผู้ชม อันนี้ก็จะเป็น mod ให้ ก็ mod เพลงปะทะกัมบี้มาจากไหนครับ พิมพ์ไป P L P L Y เพลง เนี่ยเนี่ยเจอเจอ เนี่ยเออเนี่ยไม่ต้องพิมพ์มา มาปั๊บเลยท่านผู้ชม เนี่ยนี่ชื่อว่าเพลง เพลง เพลง เพลงปะทะกัมบี้ mod ติดตั้งฟอบ มาครับ หนึ่งจุดห้าจุดสองนะกดไป ก็วิธีการติดตั้งและสำหรับ Windows เจ็ดนะ ก็วิธีการติดตั้งง่ายมากนะด้วยการกดเนี้ยโหลดล็อกเฮลี เอ้ยโหลดเนี้ยอันสุดท้ายโหลดไปปุ๊บ จากจากนั้นก็มันมันก็ขึ้นนี้มา เออพอขึ้นนี้มาปุ๊บ พอได้ตัวนี้เราก็ คลิกไปปุ๊บแล้วก็กดลัง อ่าจากนั้นมาขึ้นหน้าต่างนี้มา อันนี้เราก็ตอบกับเวอร์ชันของเราด้วยนะ ไอ้ถ้าถ้า ถ้าตรงเขียวขึ้นมาให้ให้เรากดติดตามปุ๊บ แล้วแล้วมันก็จะขึ้น no กับ yes มาฮะครับ แล้วแล้วมันก็ขึ้น no กับ yes มาให้เรากด no ถ้ากด yes มันก็จะไม่ได้ ทำไมผมขึ้นมานี้ก็ผมติดตามไปแล้วนี่ก็ถอนการติดตั้งนะ U U กระตาม็อกเออ U อิสกระตาม็อก พอเราโหลดมาเก็บปุ๊บ จากนั้นมันก็จะได้เออตัวออกมา ก็วิธีการเล่นทำไงครับ เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวขอปรับไปตอนกลางคืนหน้าดีนะ เออเดี๋ยวนะท่านผู้ชมแบบนั้นแหลก เออท่านผู้ชมแบบนะ นี่เดี๋ยว นะท่านผู้ชม ทำตามเลยไม่หาเลย โอเคนะท่านผู้ชมโอเค เออเดี๋ยวปรับเป็นตอนมืดทำนาย ทับ T I M E S E T level สูง เลเวลเอ้ยนี่มันตอนเช้าตอนเช้าเออไม่เอา อืม เอ้ยปรับเป็นตอนมืดทำไมอะ ไม่มืดก็ทิ้งไว้ เลย นะเออท่านผู้ชมอะนะ เออช่างเถอะ โอเคท่านผู้ชมพอเราเข้ามาปุ๊บ หลักของหมอก็ก็ไม่ไม่มีอะไรแล้วผิดนะ เรามาดูบล็อกใช้ก่อสร้างกันนะคะมันก็จะมีของใหม่เพิ่มมาโดยการโหลด mod เนี่ย อีโมเอ้ยอีโมเกตอะไรอ่ะ อ่ะอันนี้ก็จะเป็นเมล็ดฟักทองอะ เมล็ดเมล็ดถั่วเขียว เมล็ดไดมอนด์ เมล็ดถั่วเขียวอะ เขียนโทรทัศน์อะ เออก็วิธีการปลูกทำนาย เออ เดี๋ยวเดี๋ยว ก็วิธีการปลูกนะ เราจะต้องขุดดินก่อนนะโอ้ย เอา มันไม่ได้วะ ช่างเถอะ ถ้าไอไอ้นั้นก็คืออะไรครับ มันก็คืออันเนี้ย แบบเขาบอกว่ามันเป็นนายมันมันมีมันมันช่วยทำอะไรให้บ้างนะก็ช่วยฆ่าแต่ไอพวก monster แล้ว เดี๋ยวจะลองตัวนี้ก็ได้นะครับ เนี่ยครับเราก็จะเห็นแล้ว วะ เออก็เนี่ยคนคนที่เคยเล่นเกมปะทะเพนปะทะกัมบี้อะ ว้าไม่เลยไม่ให้ไม่โอ้ย เออ ไม่เป็นไรอะ ตีตีอย่างไหนก็ไม่ตายอะไอตัวนี้ โอ้ยแก เอ็ม พี จี เนินโคตรดังเว้ย โบ มะโบม นะ มีหน้าที่ไหนอะ นี่มันก็ดีนะเป่งเป่งเป่ง เดี๋ยวเดี๋ยวตัวนี้ออกมาก็ได้ นะท่านผู้ชมนี่เทปเทปเทป เออเทพอะ ท่านผู้ชมลองเอานี้ออกมามันมันก็ช่วยยิงไหมวะ ยิงอะเฮ้ยยิงไหมวะอ๋อยิงอะ มันช่วยยิงอะ เหมาะแล้วครับขนาดเออไอตัว เราลองไอตัวกลางหัวเลยก็ได้อะ ตัวกลางหัวใช้กอแกมาหรือ กายวิญญาณอะหรือการวิญญาณนั่นเอง โอ้โห มันยิงได้หมดทุกตัวเลยครับท่านผู้ ท่านผู้ชมลองตัวนี้จริงๆว่า มันจะฆ่าได้หรือไม่ถ้าฆ่าไม่ได้ก็ เออเดี๋ยว นะเดี๋ยวขอเกะออกมาเยอะก่อน เพราะว่าไอ้ตัวกลางหัวมันเก่งนะ ปิ้วปิ้วนะท่านผู้ชม อ่ะโอเคท่านผู้ชม เราเราก็เอากายวิญญาณมาวางไว้ตรงนี้ คนทำเป็นง่ายไปตอนพี่ปายฮะโอ้ย มันวางไม่ได้เนี่ย ตีแม่งเลย เออ เป็น ดูคิดว่าเออ ดูคิดว่าจะเอาชนะได้หรือไม่ โอ้ยเล็กไม่ไหว โอ้ย ขอเป้าเกียงก็ เราเลือก เกียงขอไปประมาณ เก็บเกี่ยแหละทนไม่ไหว ปูม นี่ยิงนะยิงด้วยฮะ ไม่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  เออเราเราจะต้องเอาเนี่ยก็วิธีการฆ่าเอ้ยเหมาะเจ๋งนะเอ้ย วางผิดแล้ว อ้าวมันไม่เป็นไรเลย ตีแล้วไม่เป็นไรเลย แล้วจ้าเปิดแล้วจ้าเปิดแล้ว ตูมเอชช็อกนะ เดี๋ยวก็เออตัวนี้ก็วางไว้ตัวนี้ท่านผู้ชม ดูคิดว่ามันจะฆ่าได้หรือไม่ ไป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  นะเฮ้ยหลังหลังแก อุ้ยอุ้ยเยี่ยอืมโอ้ยแหละเนาะ อุ้ยปาเข้าไป ยิงมาเอือ เออไม่เป็นไรนะพวกนี้ เออตัวไก่ตัวกลางหมดจะแพ้มั้งนะท่านผู้ชมเอาไม่เป็นไร เดี๋ยวเราจะอัญเชิญตัวนี้ออกมาอุ้ย ไม่เจน เนี่ย ตัวเพไอตัวเพนปะทะอะเพไอตัวดอกไม้อะไม่ตายอะ เอาน้ำแข็งยิงไหมเนี่ย ยิงกี่เว้ยยิง ไม่มีใครยิงเลยนะ มันยิงไปหาใครเนี่ยไอตัวเปิดเนี่ย ว้าไปไหนอะ เออก็ก็วิธีการทุบไอตัวนี้ออกก็ทำไงหรอ ง่ายมากอะ เอาอยากต้องยืนให้นิ่งนะ ตีมัวอะ เออมันทุบไม่ได้อะ จนว่ามันจะตายถึงทุบได้อะ อันเนี้ยวิเตอร์โอ้มึงมากเลย เดี๋ยวแป๊บนึงนะ โอเคนะครับหนำหนำ อันนี้ก็จะเป็น กาเมอร์อิน อันนี้ก็เป็นกาเมอร์อินนะครับ เดี๋ยว เอาวางผิดแล้วเรานะครับท่านผู้ชม เดี๋ยวคลิปนี้ก็จะค่อยๆจะจบไปพร้อมกับบูมริบูมนะ จบ อวกาศแต่บ้า จบก็ขอ เดี๋ยวครับอืม โอเคครับท่านผู้ชมเดี๋ยว E M E อ่านว่าเกมหมกนะ ยิงไปเลย เฮ้ยเกมหมก เอาเลสโตมานะครับ โอเคนะครับ โอ้ย มีกลางแหละนิดนึงนะก็ขออภัยด้วยนะ อึ้งว่าไม่ค่อยได้อะมากเอ้ยเกมหมกอะไรเงี้ย เออเกมหมกสูถ้าถ้าเกมหมกก่อนมันก็จะทุบไม่ได้นะขอบอกตรงๆ เพราะว่าเกมหมกก่อนมันจะเป็นเออใครจุบ แล้วไม่จุกก็ดูบูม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  เออ เรียบร้อย หมดไปแล้วนะคะวิธีการลงก็ เอออะไรเดีย ขอ จบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ ไว้เจอกันคราวหน้าครั้งหน้าก็จะเป็นหมอกอื่นฮะเออ